เผยสเปค OPPO Reno 13 Pro ใช้ชิป Dimensity 8350 พร้อมจอใหญ่ 6.83 นิ้ว คาดว่า OPPO Reno 13 Series จะเป็นสมาร์ทโฟนตัวกลางของ OPPO ที่รอเปิดตัวที่จีน หลังจากที่เรือธงอย่าง Find X8 Series เปิดตัวไปแล้วครับ โดยใน Reno 13 Series จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นคือ Reno 13 และ Reno 13 Pro และล่าสุดในรุ่น Pro ก็ได้เผยสเปคหลักออกมาแล้วครับ โดยทาง Digital Chat Station จอแม่นทางฝั่งจีนได้เผยว่า OPPO Reno 13 Pro จะใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 8350 ที่เป็นชิปเซตที่ยังไม่ได้เปิดตัวครับ และไม่ใช่ชิปเซต Dimensity 9300 ตามที่เคยมีข่าวเผยมาก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งถ้าข่าวลือนี้เป็นจริง ก็เหมือนจะเป็นการลดสเปคลงมาจาก Reno 12 Pro โมเดลจีน ที่ใช้ชิป Dimensity 9200 Plus ด้วยครับ ส่วนเรื่องความจุทาง Digital Chat Station เผยว่า ตัวเลือกสูงสุดจะให้มาที่แรม 16 กิก รอม 1 TB ส่วนหน้าจอตัว Pro จะมีขนาดใหญ่ 6.853 นิ้ว มีหน้าจอโค้งทั้ง 4 ด้าน แถมโค้งมากกว่ารุ่นเดิมด้วยครับ รวมไปถึงการอัปเกรดมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นมาเป็น IP68/69 จากเดิมที่รองรับแค่ IP65 ครับ สำหรับกล้องหลังก็น่าจะเหมือนกับรุ่นที่แล้วคือ ให้เลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ tele 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซลครับ